กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกมนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ROX นะครับผม เรามาเจอกับบอสที่ ผมเฝ้ารอว่าผมอยากจะเจอกับมันสักครั้งหนึ่งโคตรยากเลยครับ Osiris นั่นเองนะครับ มาเรามาดูกันครับว่า mechanic บอสเป็นยังไงนะครับเริ่มมาเราก็เป็นอาชีพ Knight นะครับ จังหวะนี้มันจะมีสะพาน ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินรอเพื่อนด้วย เพราะถ้ามันตกปุ๊บตาย ตกตาย แต่ไม่เป็นไรเกิดใหม่ได้ แต่ว่ามันจะเสีย self น่ะเนาะ ครับก็ประมาณนี้ รวบมอน จุดตรงนี้ลากมาอยู่มุมนะครับผม แล้วเราก็มาทำหน้าที่รวบมอนให้อย่างเดียว หน้าที่ของ Knight ที่แสนดีน่ะเราก็รวบมอนให้เขา รวบมอนให้เขา ทำหน้าที่ Knight ที่แสนดีหน่อยสิ หน้าที่รวบมอนครับพอตีมาสักพักปุ๊บเขาจะมีไอซิสตัวใหญ่โผล่มาครับ ไอซิสตัวใหญ่มาแล้วก็นี่ครับ รอจังหวะ นี่ ประมาณนี้ครับไปต่อเลย ตรงนี้ก็เป็น Archer Skeleton นะครับผมแล้วก็รวบมอนให้เขา ก็บึ้มบั้มกันไปครับ ผมรีสายไม่ได้รีสายนะ มันจะมีแบบช่องที่2ตรงนี้สามารถกดเปลี่ยนได้ครั้งหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าเพิ่มเติมผมก็ไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่ ครับไปตรงนี้เราก็กดปีนป่ายครับ แค่กดคลิกเดียวมันจะปีนขึ้นมาครับ ปีนขึ้นมาเลย แล้วก็มันจะเจอหัวใจตรงนี้ครับ เราเจอหัวใจปุ๊บเราก็สังหารหัวใจเลย มันจะมีมอนออกมาหน่อยตรงนี้ไม่มีอะไรครับ ตายแล้วเห็นไหมเรียบร้อย ไปครับ ตรงนี้เหมือนจะไม่มีซอมบี้มาตีไอ้มัมมี่มาตีเลยนะ เราสามารถวิ่งได้อย่างสบายใจนะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ รวบมอนให้เขาบึ้มเอาครับ เรามีหน้าที่แค่รวบมอนอย่างเดียวครับ เพราะว่าสายนี้ ผม อัพมาแบบ โคตรถึก เอามาถึกเลยเอามาแทงเลยอะ เพราะว่าไม่ได้มี damage เลยครับ เอามาลากรวมมอนให้ชาวบ้านเขาอย่างเดียว เห็นไหมสังเกตว่า skill โจมตีของผมจะมีแค่อันเดียวก็คือ Bowling Dash ครับ ก็คือรวบมอนนั่นเองครับ ส่วนมากจะเป็นแบบโล่ทั้งตัวเลย นี่ก็โล่นะเอ็นดูผมก็เอามาทุกอย่างเลือด 60,000 อะ แต่ว่าเลเวลขนาดนี้เลือด 60,000 ถือว่าน้อยนะครับ บางคนทำเลือดได้100,000แล้ว แต่ว่าอันนี้ลองครั้งแรกนะครับ มา บอสครับ mechanic บอส นี่ผมลงปกตินะ ผมยังลงยากไม่ไหวแฮะ นะครับ ลุย นี่ นะครับยืนอย่างเดียวครับผมมีหน้าที่แค่ยืนอย่างเดียว ยืนให้อยู่ครับ บอสมี mechanic แรกคือตบนะครับตบลงพื้นนะครับ ตบลงพื้นนะครับ มันจะมีวงตรงพื้นเล็กๆนี่ตรงนี้ ถ้าไม่หลบก็คือกระเด็นครับ อันนี้ก็คือเขาจะปล่อยพิษครับปล่อยพิษ ผมก็รวบมอนต่อครับ อันนี้คือเขาก็จะเรียก ลูกน้องออกมาครับเป็นไอซิสทั้งหมดหลายตัวเลยพึบพับเลยแหละ ตรงนี้ก็รอครับรอเพราะว่าตรงนี้เราสู้ยังสู้ไม่ได้เราต้องรอให้มันเป็นฉาก cutscene ครับ พอเป็นฉาก cutscene ปุ๊บมันจะเหมือนฆ่าลูกน้องบอสให้อัตโนมัติ เลเซอร์นี้ต้องให้อาชีพสักคนหนึ่งบังเลเซอร์ไว้นะครับเพราะว่าบังเลเซอร์ทำไมเลเซอร์คือการ heal บอสครับ มันจะ heal บอสครับอันนี้ mechanic ที่2ยิงแล้วสาบเป็นหินครับสาบเป็นหินอย่างนี้แล้วผมโดนแล้วหลบไม่ได้พอหลบ ถ้าโดน มันจะติดสถานะกดอะไรไม่ได้ครับ อันนี้ก็รัวครับรัวนัวๆเลยครับผมมีหน้าที่ยืนเฉยๆครับ นี่แหละ ผมมีหน้าที่แค่กดเฉยๆยืนเฉยๆหลบนิดๆหน่อยๆได้ครับ แต่ก็พยายามรวบมอนมาแล้วก็กด auto counter ไว้ครับ รวบมอนกด auto counter หลบ ประมาณนี้ครับ รวบมอนกด auto counter แล้วก็ให้ damage ทำ damage กันไปครับ ผมมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือยืนแทงบอสให้ได้ หลบไปข้างหลัง แล้วครับ อันโดนฮุบไม่เป็นไร นิดๆหน่อยๆประมาณนี้ครับนี่ยื้อไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ damage ก็ซัดเข้าไปวงนอกครับ นี่ถ้าไม่โดนถ้าหลบไม่ทันมันจะกระเด็นอย่างนี้นะ แล้วมันจะเสีย mechanic ทั้งหมดเราก็ต้องเริ่ม mechanic กันใหม่ครับ อันนี้คือเขาจะเรียกลูกน้อง ปั้มเขาให้ โอ้จะตายเอา โอ้ โหเกือบครับเมื่อกี้เห็นป่ะเมื่อกี้เขาจะตายเลยนะแต่ว่า เสาฮิวทำให้มันเลือดเยอะขนาดนั้นครับ ดูดรวม หลบไปข้างหลัง ดูดมอน ปึ้มไปครับเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม เราลองทำหน้าที่ดูดมอนครับดูดมอน auto counter provoke แล้วก็บึ้ม ก็เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ยังไงชื่นชอบยังไงฝากกดถูกใจไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับผมคนในตี้ดีใจกันใหญ่เลย นี่เขาผ่านกัน ครั้งแรกลง 3 ครั้งผ่านครั้งแรกกันนะครับ ก็เลยแบบ หลังจากที่เรา พยายามมานานครับ เราผ่านแล้วครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม